ยังอยู่กับการร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าวิกฤตการณ์ภัยแล้งนะครับตัวสำครับ ในส่วนของการประปาไปไล่กันที่ภูมิภาค ซึ่งรายงานสถานการณ์ภัยแล้งที่มีผลต่อการทำประปา ยังมี 8 สาขาที่จ่ายน้ำเป็นเวลาประกอบด้วยท่าตะโกนครสวรรค์ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ แก้งค้อกับหนองบัวแดงชัยภูมิอำนาจเจริญ สาขาอำนาจเจริญ
ปักธงชัย ค่ะ
สาขาปักธงชัย แล้วก็พิมายของโคราช
ค่ะ
รวมถึงเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีอันนี้ 8 สถานีซึ่งจ่ายเป็นเวลา
ค่ะ
ขณะเดียวกันยังมีอีก 10 สาขาที่ต้องลดแรงดันและลดอัตราการจ่ายน้ำอันนี้คือน้ำไหลอ่อน
ค่ะประกอบไปด้วยแม่ริมเชียงใหม่จุนพะเยาท่าตะโกนครสวรรค์หนองบัวลำพูสังขะสุรินทร์กปภ.พิมายโคราชกปภ.ลพบุรีกปภ.บ้านหมี่แล้วก็กปภ.ชัยบาดาลของลพบุรีรวมไปถึงกปภ.ศรีประจันสุพรรณบุรีด้วย
ประกอบด้วย ขณะที่กรุงเทพมหานครการประปานครหลวงยืนยันนะครับว่าผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงหนึ่งก็คือน้ำทะเลหนุนสูงไปช่วง 2-3 วันก่อนหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขณะนี้เชื่อมั่นว่าแล้งจะไม่กระทบกับการผลิตประปานครหลวง จะมีน้ำประปาไว้ใช้เพียงพอตลอดทั้งปีและค่าความเค็มก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหลังฝนตกและชลประทานก็ระบายน้ำช่วยเข้ามา คุณธนศักดิ์วัฒนฐานะผู้ว่าการการประปานครหลวงยืนยันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ข้อที่1ก็คือมีฝนตกช่วยผลักดันน้ำเค็มก่อนหน้า ข้อที่2ก็คือการระบายน้ำของกรมชลผ่านบางไทร 85 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ค่าความเค็มของน้ำ จากเดิมที่มีรสกร่อยขณะนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วจากเมื่ออาทิตย์ก่อน ต้องยอมรับว่าบางจุดน้ำประปามีรสกร่อยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าค่าความเค็มสูงใช่ค่ะอยู่ที่ประมาณ 0.5 กรัมต่อลิตรนะคะค่าความเค็มเนี่ยค่ะแต่ขณะนี้เนี่ยจาก 0.5 กรัมต่อลิตรค่าความเค็มลดลงมาอยู่ที่ 0.25 กรัมต่อลิตรแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้น10 กว่าจุดซึ่งเคยมีปัญหาน้ำกร่อยในช่วงที่ผ่านมาในเขตนครหลวงขณะนี้ปกติแล้ว
ค่ะ
คงต้องเฝ้าระวังกันอีกทีหนึ่งเนี่ยสิ้นเดือน
ใช่ 30-31 กรกฎาคมช่วงน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ
ขณะเดียวกันในภาพรวมตอนนี้ก็เชื่อว่าจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปให้ได้เนี่ยนะครับโดยที่โรงประปาที่บางเขน เอาน้ำในระบบโรงงานเอากลับมาใช้ใหม่ทำให้ได้น้ำดิบเพิ่มขึ้นอีกวันละ 100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ส่วนโรงผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ก็เอาน้ำดิบกลับมาใช้ได้ วนเนี่ย 80,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน นั่นก็แปลว่าเพิ่มน้ำต้นทุน ระหว่างนี้มีแคมเปญช่วยราษฎร์ช่วยรัฐประหยัดน้ำประปา ใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปา2 เดือนติดต่อกันคือสิงหาเทียบกับกรกฎาและก็กันยา ผู้ใช้น้ำต้องลดให้ได้ 10% ขึ้นไป และปริมาณการใช้น้ำต้องลดลงไม่น้อยกว่า 5 คิว
ทางการประปานครหลวงจะมีของที่ระลึกมอบให้เป็นรางวัลนะคะส่วนใครที่ใช้น้ำคือสามารถลดการใช้น้ำได้สูงสุด 5 อันดับแรกอันนี้จะเป็นรางวัลพิเศษเลยค่ะ
เดี๋ยวเราตามกันดูนะฮะท่านผู้ชมครับ เคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ